MOTIVA นับเป็นซิลิโคนที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศเกาหลี และประเทศไทยในตอนนี้ มีจุดเด่นในเรื่องผิวสัมผัสที่นิ่มเป็นธรรมชาติเหมือนหน้าอกจริง และได้รับการรับรองความปลอดภัยตามมาตรฐาน FDA จากประเทศต่างๆ มากกว่า 80 ประเทศทั่วโลก รวมถึงผ่านมาตรฐานอย.ของไทย จุดเด่นของซิลิโคน MOTIVA คือนวัตกรรมผลิตชั้นเปลือก Silk Surface ทำให้มีผิวสัมผัสคล้ายใยไหม ที่มีความละเอียดชนิดสูงด้วยเทคโนโลยี nano surface ตัวซิลิโคนมีความนุ่มหยุ่นสูง สามารถยืดมากกว่า 2.7 เท่า โดยไม่เกิดการเสียรูปทรง ซิลิโคนผลิตด้วยเทคโนโลยี Shoe Monoblock ทำให้ชั้นเปลือกทั้ง 6 รวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน จึงทำให้เปลือกของซิลิโคนเจลมีความยืดหยุ่นสูง ข้อดีของการยืดหยุ่นนี้จะทำให้แผลผ่าตัดเล็กลงกว่าเดิมอยู่ที่ประมาณ 2.5 เซนติเมตร และปลอดภัยด้วยเทคโนโลยี Blue Seal ช่วยตรวจสอบการรั่วซึมของเจลซิลิโคน ซิลิโคนเจลของ MOTIVA จะมีอนุภาคที่ยึดเกาะกันเป็นก้อนเดียว โดยไม่ไหลหรือกระจายตัวไปยังบริเวณต่างๆของร่างกายเมื่อฉีกขาด หมดกังวลเรื่องการเกิดพังผืด โดยมีการรับประกันการเกิดพังผืดถึง 10 ปี ปรับเปลี่ยนรูปทรงตามการเคลื่อนไหวของร่างกาย ที่ไม่ว่าคุณจะนั่ง นอน หรือเคลื่อนไหวในกิจกรรมต่างๆ รูปทรงของซิลิโคนจะปรับเปลี่ยนตามสรีระของคุณ เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคน MOTIVA ที่ Featis Clinic มั่นใจว่าเป็นของแท้แน่นอน 100% ได้ทรงสวยเป็นธรรมชาติด้วยเทคนิคเฉพาะของทางคลินิก กับหมอเฟส นายแพทย์อานิกอุสนะกรกุล ศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางของ Featis Clinic สวยจบครบที่ Featis Clinic